ทำไมซูเปอร์มาร์เก็ตที่ลาวถึงมีแต่ของที่นำเข้าจากไทย จริงๆ ตอนแรกเราก็ไม่รู้เลยนะ แค่จะแวะเข้ามาซื้อขนมกลับไปฝากเพื่อนๆ แต่เข้ามาก็คืออึ้งมากประมาณ 95% คือสินค้าที่นำเข้าจากไทย เลยถามเพื่อนคนลาวเขาให้คำตอบมาว่า ประชากรที่ประเทศลาวน้อยกว่าไทย 10 เท่า
ถ้าจะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มาผลิตเนี่ยมันก็จะไม่คุ้ม
และประเทศเขาก็เป็นประเทศแลนด์ล็อกคือไม่มีทางออกทะเล จะนำเข้าวัตถุดิบมาผลิตเองต้นทุนก็จะสูง
แล้วมันก็ไม่คุ้มที่จะส่งออก
ส่วนเรื่องการเดินทางในประเทศก็ไม่ค่อยสะดวก สมมติว่าถ้าโรงงานผลิตอยู่ที่เมืองหลวงแล้วจะส่งออกไปทางใต้ ก็จะลำบากนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับประเทศไทยที่ติดลาวแทบทุกพื้นที่ การนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยก็คือจะคุ้มแล้วก็สะดวกกว่า ส่วนสินค้าที่นำเข้าจากประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะจีน ยุโรป เกาหลีก็คือถูกกว่าไทยมาก เพราะว่าเขาไม่เสียภาษีดูอย่างไบโอเดอร์มาขวดนี้สิทุกคน 89,000 กีบเองหรือเงินไทยประมาณ 180 บาท แอลกอฮอล์หรือของมึนเมาทั้งหลายก็คือถูกมากเหมือนกัน คือจะรู้สึกคอแห้งทันทีเมื่อเห็นราคาเบียร์ แล้วที่ถูกมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือรถยนต์นั่นเองค่ะ